ไปโรงเรียนเหมือนเดิมจ้า กิจวัตรประจำวันพี่น้องเอ้ย หญิงไทยในต่างแดนก็เป็นชะนีแหละพี่น้อง เป็นเช่นนี้แหละ รถเขาเจ้าเอาลูกไปข้างหน้าพี่น้อง เขาบ่มีรถยนต์เขาก็ซื้อรถจักรยานแบบนี้แหละพี่น้อง ลูกอยู่ใน อยู่ในนั่น อยู่ในรถเขานั่นพี่น้อง รถเขาอยู่ในหั้นน่ะพี่น้องนั่น นั่น เข็นลูกไป ไปนำ ลางเที่ยก็เป็นหมา ลางเที่ยก็เป็นลูก สกูตเตอร์ บ้านเราสิมาปั่นจักรยานแนวนี้บ่ได้พี่น้อง ด่ากันขนาดนี้ เขาเจ้าบ่ได้แหน่เด้อ เขาเจ้าก็ค่อยไป เขาหลีกทางกันดีคือหยัง ไปแล้ว ไปซื้อของซุปเปอร์มาร์ท เอาลูกมานำ
Türkisch.
โอ้ Gemüse.
Ja.
Gut. อยู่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 สุกี้ ฮะ Zehn neun vierzehn Euro.